ตัวแม่แฉบันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะผู้ชมค่ะรายการตัวแม่
ตัวแม่
แฉบันเท
แฉบันเทิงิค่ะ
ง ดิฉันจิ๋มซาร่าสาวใจกล้าท้าสัมผัสค่ะ
และพี่เจบอลลี่ธนบุรีขันแข็งค่ะ
คันคันค่ะ รายการของเรานะคะออกในการ ทางช่องนี้นะคะช่อง
www.thonburi.tv ค่ะ
ดูได้เหรอคะ
ดูได้คุณแม่เข้าไปเดี๋ยวต้องมี
อ๋อเหรอคะ
3G ด้วยนะคะ ถ้าไม่มี 3G ดูไม่ได้นะคะ
แล้วถ้าขาดทูบล่ะคะ
ขาดทุบนี่คุณแม่ไม่มานะคะ
โอเคค่ะไม่เป็นไร
และที่สำคัญนะฮะเราเจอกันทุกๆวันอาทิตย์นะฮะเวลาบ่าย3 โมงถึง4 โมงเย็นนะฮะ
นะคะอย่าลืมเปิดดูเรานะคะในเมื่อเราบอกเวลาไปแล้วนะคะปกติเราจะไม่ค่อยบอกเวลานะคะเพราะว่าเราก็จะไม่ดูเรานะคะค่ะ
<laughs> ถูกต้องค่ะเรากลัว <laughs> แน่นอนแหละค่ะ
แต่รายการอันนี้นะคะเป็นรายการที่แฉบันเทิงในมุมมองของสองสาวอย่างเราถูกไหมคะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
อันนี้ประเภท3อันนี้ประเภท4ที่ไม่มีคนเอาค่ะ นะคะดิฉันจิ๋มซาร่าเดี๋ยวเป็นตัวแม่เลยถูกไหมคะ
ตัวแม่ค่ะเลี้ยงตัวลูกอย่างบัลลี่นี่แหละต้องแบบว่า ยอมนางนะคะ วันนี้แค่ชุดดูชุดก่อนดูชุดก่อน ได้ค่ะเป็นชุด DIY
อันนี้เป็นชุดเบาๆนะลูกเพราะเขาบอกว่าถ้ามาทำรายการตรงนี้ต้องเบาๆ
เบา ต้องเบาๆต้องแต่งนี่เบาๆเบาสุดแล้วหน้านี่ก็ไม่ได้แต่ง
อันนี้เบาแล้วอันนี้เบาแล้ว ไม่ได้แต่งเลยตื่นมาก็อย่างนี้เลยเพราะเมื่อคืนเขาไว้อย่างนี้แล้วนะคะค่ะวันนี้มีข่าวอะไรบ้างลูกเล็กๆเอานิดนึง
ตื่นมาอย่างนี้เลย <laughs> โอ้ยข่าววันนี้แบบว่าแซ่บๆอีกแล้วคุณแม่
ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะคะอันนี้คือเทปนะคะเพราะตอนนี้พี่จิ๋มไปสิงคโปร์นะคะอันนี้เป็นเทปที่เราออกรายการ
คุณแม่ไปบอกเขาทำไมล่ะ
อ้าวทำไมอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลยต้องบอกความจริงกับท่านผู้ชมสิว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมกดโทรเข้ามาทำไงอ่ะ
ก็โทรเข้ามาก็มีคนรับคุณแม่
ตอแหลค่ะบอกความจริงค่ะ
<laughs> คุณแม่มาข่าวของเราดีกว่านะวันนี้หัวข้อข่าวของเรานะเขาบอกว่าเดือดค่ะกาต้มน้ำเดือดแล้ว
ค่ะ ใครอ่ะกาของใครอ่ะ
เดือดไงเขาบอกว่าคุณกู๊ด KPN ฉากพวกแอนตี้เครื่องแบบนักศึกษาคุณแม่
อ๋อเหรออันนี้คือหัวข้อข่าวนะคะว่าเดี๋ยวเราจะแฉให้มันกว่านี้อีกเรารู้มาหมดละเอียดมากนะคะขอบอกเพราะกุ๊ดนี่ก็คือสามีเก่าของบัลลี่
นี่ไง ถูก ถูกค่ะ คุณแม่อย่าว่าไปนะฮะเดี๋ยวน้องเขาฟังอยู่เขาแบบบางทีแบบสังคมอะไรเงี้ยเราคบกันเราก็ต้องปิดอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงเขาจะปิดแต่มึงจะเปิด ถามเขาด้วยว่าเขาจะยอมรับไหมนะคะ
<laughs> คุณมาข่าวต่อไปคุณแม่ นี่ไงเพราะที่คุณกู๊ดเขาขึ้นในอินสตาแกรมในนี้ด้วย
รู้เห็นแล้วเห็นแล้วแม่เห็นแล้วแม่ไม่ได้ตาบอด
กู๊ดเสร็จปุ๊บไปกายต่อเลย
อ๋อกายเอ๊ะทำไมมาพูดแล้วกาย
กายลูกแม่ชา
รู้ลูกไม่ใช่
กายลูกแม่ชาไงคุณบอกว่าแม่ชา
พ่อเขานี่อัมพลหรือเปล่า
ถูกอัมพลแหวนเพชร
อัมพลลำพูน อัมพลลำพูน
อ๋อ คนลำพูน
ตกลงว่าเขาบอกว่าอัมพลลำพูนกับชาตินี่จะมาคืนดีกัน
ก็ต้องติดตาม
ใช่ไหมล่ะเขา
เดี๋ยวเรามาเมาส์กันคุณแม่
เดี๋ยวเอานิดหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถ้าอัมพลจะกลับมาคืนกับมาชานะ
อุ๊บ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  ทำไมคุณแม่
ฉันว่าอัมพลต้องไปเช็คสมองใหม่นะ
ทำไมอะคุณแม่ เขาก็เหมาะกันอยู่ล่ะอะไร
เล็กๆ
เขาก็แบบของเขาก็ไปอัพเอิบมาสิ
บ้าอะไรเดี๋ยวนี้เขามีไอ้นี่แล้วนี่เขามีอะไร
ขมงขมิบได้คุณแม่
กูไม่ได้พูดถึงตรงนั้นเท่าไหร่อีบ้านี่เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรล่ะไปถึงขมิบ
เล็กๆเล็กๆก่อนเล็กๆก่อนเอาข่าวต่อไปก่อน
ไง อ่ะต่อไปนี่อะไรน้องกายบอกคุณแม่เนี่ยเขาห่วงว่าเรื่องแบบน้องกายเรียนไม่จบ
กลัวเลยไม่จบกลัวจะเบียดก่อนน้องกายก็จะมีเมียอะไรต่ออะไรก่อน
ไม่ใช่ไงก็คือน้องแบบว่ามีแบบว่าทำสัญญาอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อประมาณนี้กลัวเรียนไม่จบว่างั้นประเดี๋ยวค่อยมาขยายความนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือข่าวมันๆเขาบอกเลยนี่คือไฮไลท์
ถูกต้องนะคะนอกจากคนกู๊ดน้องกายแล้วไปคุณปิ่นต่อเลยนะคะ
ทำไมข้ามมากเลยกอไก่ไปปอปลาเลยอ่ะ
คุณ ปิ่นเนี่ยเขาบอกคุณปิ่นเนี่ยหวนคืนจอแล้วนะ
ทำไมจะไม่หวนก็เหมือนแชมเปญเอ็กซ์กันแหละ
ใช่ไหม
หมดก็หวน
เขาไม่หมดเขาไม่หมดคุณแม่
ไม่หมดใช่ไหมคะตายปากแค่นี้ปากไม่ดีเนาะ ปากไม่ดีเลยเนาะ
ถูกต้องนะคะรวมไปถึงโอ๊ยคุณแม่
นี่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง มึงอยากมาแก้ให้บ้างมึงอยากมาแก้ให้บ้างนะอีลูก
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคุณแม่คุณปีเตอร์
อุ้ยอันนี้ว่าเขาไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แทบฟันเต็มปากมากปีเตอร์ ยิ้มออกมาปากฟันอยู่นี่นะคะปากอยู่นี่เต็ม
คุณแม่ว่า
จริง
ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่เขาก็หล่อคุณแม่
เขาน่ารักน่ารักจริงๆเลยขนาดเขาพูดไม่ค่อยชัดยังเป็นพระเอกได้เลย
เขาก็แซ่บไหมคุณแม่เขาเป็นพระเอกแล้วก็น่ารักดีน้องดู
อ๋อตกลงเขาได้กับผู้จัดเหรอแซ่บอ่ะ
ไม่ใช
อ๋อเหร่อ
ก็กินส้มตำคุณแม่แล้วแบบเผ็ดซีแซ่บไง
โอเค
ใช่อ่ะ
จ้ะได้
มีแค่นี้
อันนี้เฉพาะข่าวบันเทิงใช่ไหมคะเฉพาะข่าวของดารา
อ่ะอีกข่าวหนึ่งอีกข่าวหนึ่ง
จ้ะ
อีกข่าวหนึ่งอาโนเชิญยิ้ม
จ้ะ ทำไมอ่ะ
อาโนเชิญยิ้มไงที่ตอนนี้ป่วยใช่เข้าผ่าตัดกระดูกคอ
นอนรอพี่เป้า อ๋ ออาโนตเชิญยิ้มนอนรอพี่เป้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
คนละโรงพยาบาล
คนละอย่างกันคนละ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่
ฉันตามข่าวอยู่เรื่อยแหละพวกนี้อยู่ข่าวบันเทิงเธอจะมีอะไรกันตอนนี้ตี 10ข้างหน้านะใครจะเป็นคนไปโดนไอ้ชมพู่ด่าเนาะ
ทำไมล่ะคะ
อ้าวก็ปกติอาโนก็จะมานั่งที่ตี 10ไงแล้วก็จะมีการเขี่ยกันกับชมพู่เป็นคนโยนมุกกันตบมุกกันอะไรเงี้ย แสดงว่าอาทิตย์หน้าแสดงว่าอาทิตย์หน้า
เขาถ่ายเทปไว้ได้คุณแม่
รู้แทนเขาอีกละ
รู้หนูรู้หนูเป็นคนวงใน
ฉันเนี่ยเป็นสนิทกับเพื่อนกับเมียอาโนตเลยนะคะแม่ต้อยค่ะ
ใครเมียอ๋อแม่ต้อย
ที่ออกรายการศึกน้ำผึ้งพระจันทร์ด้วยกัน ฉันก็ออกของคู่ของฉันอาโนตก็ของแม่ต้อย
คุณแม่ครับคุณสามีคุณแม่ใครอ่ะ
เก็บแถวนั้นแหละแล้วก็ดึงขึ้นไปเฉยๆก่อน วันนั้นนัดเขาแล้วเขาไม่มา
<laughs> นัดไม่มักไปจ้างก็เลยจ้างเด็กแถวนั้น
จ้างทำไมเรามีแต่คนขึ้นอยากเป็นผัวฉัน
เว้ย
เอาต่อยแหละ อย่าบอกอย่าพูดไปเดี๋ยวบ๊อบบี้หึงอีกกูตายฮะ
อ่ะนี่คือข่าวแซ่บๆหัวข้ออย่างเดียวนั้นคุณแม่
จ้ะ
เข้าเลยไหม
เอาอย่างนี้ เรามาขยายความก่อนเลยนะคะว่าในวงการของเราเนี่ยท่านผู้ชมขาอย่างที่เราจะบอกกับท่านผู้ชมนะคะว่ามุมมองของเราเนี่ยอาจจะแตกต่าง
อ่ะ ถูกต้อง
แต่เราทำเพื่อความบันเทิงนะคะแต่สิ่งสาระที่มันอยู่ในนี้ก็คือแกนความจริงแก่นความจริงอยู่ในนี้แต่เราอาจจะขยายความเพื่อให้มีสาระให้มีความเขาเรียกอะไรสนุกสนานเฮฮาอย่ามาถือสาคนบ้าๆอย่างเราสองคนนะคะ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงหนูนะคะ
มึงนั่นแหละค่ะตัวดีเลยค่ะนะคะ
อ่ะคุณแม่มาที่น้องกูกันก่อนเขาบอกว่าคือตอนนี้มันมีข่าวที่ว่า
เริ่มเลย ค่ะ ตกลงว่าเดี๋ยวในจอเราจะมีน้องกู๊ดขึ้นด้วยน้องกู๊ดคือคนนี้นะคะโอเคใช่จ้ะ
มี ถูกน้องกูดน้องกูดนะคือน้องกูดอะคือเป็น
KPN
KPN น้องกูด KPN เนี่ย
รุ่นไหนรุ่นปัจจุบันหรือว่าไงจ๊ะ
ไม่ใช่รุ่นก่อนหน้านี้น้องกูด
แสดงว่าเขาเรียนอยู่ธรรมศาสตร์เหมือนกัน
เขาเรียนอยู่ธรรมศาสตร์
น้องกู๊ดเนี่ยต้องเรียนธรรมศาสตร์เหมือนกันแล้วน้องกุ้งแล้วน้องกู๊ดเนี่ยนะคะแสดงว่า
คือเขาเป็นนี่ไงเขาเป็นน้องชายของคุณเกรทวรินทร์
อ๋อเขาก็เลยต้องไปเดือดเป็นร้อนเพราะว่าอย่างหนึ่งนะมันจะมีเมื่อวานนี้แม่ก็ทำอีกรายการหนึ่งแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เขาเนี่ยมี โปสเตอร์ ในมหาลัยหนึ่งแต่ขอประนามว่าในการที่คุณทำสิทธิของคุณเนี่ยนะ
ถูกในมหาลัยเลย ถูกค่ะ
มันไม่น่าจะเอาภาพตรงนี้ลงมาออกในมหาลัย
คือจริงๆคุณแม่เราดูคนเอาถามว่าคนมีสมองคนสามัญชนปกติหรือคนทั่วๆไปดูก็รู้อยู่แล้วมันภาพที่ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมจริงๆนักศึกษาจะขายหรืออะไรก็ไม่น่าใส่ชุดนักศึกษาขายนะ
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
ก็ใส่เป็นชุดอื่นไป
ชุดอื่นหรือไม่ก็ไปถึงก็ถอดเอาเนาะไม่น่าถ่ายเป็นรูปออกมา อย่างเงี้ยเราไม่ได้ยุยงให้เขาขายนะคะแต่น้อง่กู๊ดเนี่ยหมายถึงว่าเป็นเดือดเป็นแค้นแทนว่าทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
ใช คือมันมีกลุ่มที่พอเป็นข่าวมาอย่างเงี้ยมันมีรูปไปติดใช่ไหมฮะแล้วก็คือเขาแอนตี้เกี่ยวกับเรื่องของการใส่ชุดนักศึกษาด้วย
อืม อืม อ่า
คือมันมีกลุ่มที่บอกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องใส่ชุดนักศึกษามันไม่มีความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่หมายถึงว่าเวลาเรามามหาวิทยาลัยอย่างเงี้ย
ทำไมต้องใส่ชุดนักศึกษาขายอะไรเงี้ย อ๋อ
ทำไมไม่เหมือนต่างประเทศที่แบบว่าเขาใส่ชุดอะไรก็ได้
ธรรมศาสตร์จริงๆเนี่ยเขามีกฎแน่นหนาเลยว่า
เมื่อกี้เราบอกว่ามหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งคุณแม่
ธรรมศาสตร์ ทำไมเราก็เรื่องจริงธรรมศาสตร์
อ่ะโอเค
เนี่ยเขาบอกมาเลยว่าการแต่งกายของนักศึกษาเนี่ยไม่จำเป็นต้องแต่งชุดนักศึกษามาก็ได้
อ่ะจริงเหรอ
แต่จริงๆ
แต่ว่าให้แต่งสุภาพ
แต่ให้แต่งให้เหมาะสมแล้วก็ให้สุภาพด้วยแต่มีนักศึกษาบางคนคือเลือกที่จะไม่แต่งเลย
อ
แล้วบางคนก็แต่งตัวไม่สุภาพเข้าใจไหมคะอย่างกระเทยเนี่ยใส่สั้นเกิน
ืม ก็ไม่ควร
ก็ไม่ควรไงใช่ไหมคะ
นี่ไงอย่างเงี้ยไม่ควร
ฉันเป็นผู้หญิง และฉันตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นนักศึกษาฉันขายมานานแล้ว
ไม่นะ
ฉันขายภาพของฉันมานานแล้วเพราะฉะนั้นฉันก็ไม่จำเป็นต้องใส่อะไรมากมายนักหนาอย่างที่เห็นก็เลย
อ๋อ อ๋อ แล้วตอนคุณแม่เป็นนักศึกษาคุณแม่แต่งชุดยังไง
อย่ายุ่งกับฉันสักเรื่อง ตอนฉันเป็นนักศึกษานะตอนนั้นเนี่ย
ไม่หนูไม่อยากรู้แล้ว
ก็กูก็ไม่เล่าไม่เป็นไรหรอก
อ่ะเล่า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 ตอนแต่งนักศึกษาทำไม
ตอนนั้นเรียนนิติพลอาชีวศึกษาที่ปริญญาตรี
คุณพระเรียนอาชีวะ
ทำไมล่ะนิติพลที่เขาเอาตู้กับข้าวบ้านมึงมาเหรอ จะคุณพระเรื่องอะไร นิติพลอาชีวศึกษาเนี่ยตอนนั้นเรียนรุ่นเดียวพูดไปเดี๋ยวมันก็คุณพระอีกอะเรียนต่อจากอาตุเมียของสมบัติเมธานี
อ่ะต่อ อ่า โอ้โห ลองนับยะรับย้อนพศนะคะ
ถามจริงๆถ้านิ้วมือไม่พอนะเอานิ้วเนี่ยนับก็ได้ อย่างนี้ก็เรียนต่อจากอาตุกาญจนาเมธานี
อ่า
แต่ว่าเรียนคนละหมวดกัน
อืม
นะคะเขาเรียนหมวดภาษาดิฉันเรียนหมวดการท่องเที่ยว
อ่า
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาให้แต่งชุดผู้ชาย ขนาดเรียนกลางคืนนะ
อืม
ดิฉันก็ผูกเนคไทนะคะแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวแต่ขอโทษแขนยาวฉันจีบค่ะ <laughs> ฉันจีบแขนค่ะ
แอบจีบแอบจีบ
ไม่แอบอะค่ะบานแบบทอมโจรเลยค่ะบานแบบ คือเขาไม่ว่าไงเอาฉันแขนยาวแล้วอะจะว่าอะไรฉันล่ะ
อ่ะเขาไม่ว่า ก็แต่เป็นชุดผู้ชายไงเออ
ถูกต้องก็ผูกเนคไทแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ห้ามแต่งหน้า
แล้วแต่งไหม
ฉันไม่ได้แต่งทั้งหน้าฉันเขียนคิ้วอย่างเดียว
<laughs>
อะไรเงี้ยก็คือต้องฝืนบ้างแต่จริงๆแล้วเวลารับปริญญาตอนนั้นนะห้ามแต่งหญิงเลยนะไม่ได้เลยจริงๆด้วยแต่ตอนนี้ว่าเป็นการที่แบบว่าวันนั้นไปรับปริญญาเนี่ยก็ผมประมาณเนี้ยแต่เขาก็โอนะ
อืม คือ นี่น้องผมยาวปะบ่าคุณแม่เห็นปะเนี่ย
อะไรนะ
ผมยาวถึงบ่าแล้วเนี่ย
ถ้าไม่สบายก็ไปกินยานะจะได้หายฝันนะลูกนะฝันมาก พอไปถึงโรงงานรับปริญญามาเสร็จปุ๊บในใบปริญญานะเขาก็เป็น certificate ออกมาก็เขียนนายเหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสแต่ตอนนี้บอกให้รู้นักศึกษาเดี๋ยวนี้นะคะเขาดีมากกว่าเราอีกแต่งหญิงได้อะไรได้เพราะฉะนั้นว่าถ้าเราอยู่ในกรอบของเรานะคะคุณบอกกับน้องกู๊ด
อ่า แต่งได้แต่งได้แล้วเดี๋ยวนี้แต่งได้
KPN ไว้เลยว่าถ้าสมมุติเจออย่างนั้นเมื่อไหร่นะคะเข้ามาหาพี่จิ๋มซาร่าเลยพี่จิ๋มซาร่าเป็นผู้เรียกร้องสิทธิ์
นี่คุณแม่เขาแบบว่าเขามีการแบบไอ้นี่ไงขึ้นเป็นอินสตาแกรมคุณกูบอกว่าเนี่ยผมมาเป็นนักศึกษาที่ภูมิใจกับชุดนักศึกษาของผม
ใช่ ใช่
และก็ขอบคุณ TU Band ที่ให้ใส่ชุดนี้ขึ้นร้องเพลง
ขึ้นร้องเพลงอ่ะ
อ่า
ใช่
ซึ่งเป็นการใส่ชุดนักศึกษาแล้วก็ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์
ถูกต้อง
แล้วเขาก็เหมือนกับว่าไปว่าพวกแอนตี้เนี่ยว่าพวกคุณควรให้เกียรติกับเครื่องแบบนะแล้วก็ควรให้เกียรติกับสัญลักษณ์แล้วก็ความเป็นธรรมศาสตร์ถ้าทำไม่ได้แล้วออกมาเรียกร้อง
อ่าใช่ เออ นี่ไงหล่อนก็พูดธรรมศาสตร์ออกมาเองนะจ๊ะ
นี่ไงเขาพูดออกมาความเป็นธรรมศาสตร์ก็คือเขาภูมิใจในความใส่ชุดนักศึกษาเป็นธรรมศาสตร์ของเขา
ถูกต้องถูกต้อง
เขาบอกว่าถ้าพวกคุณทำไม่ได้ก็ไม่ต้องออกมาเรียกร้องไม่ต้องมาดูหมิ่นหรอกอะไรประมาณนี้
ก็ใช่ไงตอนนี้จะพี่เข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยนะ
อืม
ทางกู๊ดเนี่ยเป็นฝ่ายรักนักรักชุดนักศึกษาแต่ฝ่ายนั้นเนี่ย
น้อง กู๊ดอย่างเดียว
แต่
น้องแม่น้องกู๊ดอย่างเดียว
นะคะแบด ก็อย่างที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีสิทธิที่จะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้เพราะฉะนั้นอ่ะสองฝ่ายถ้าอยู่ในมหาลัยธรรมศาสตร์ด้วยกันไม่ต้องทะเลาะกัน
อืม อืมเขามีการวาดทิ้งท้ายด้วยนะ
นะคะแต่ตอนนี้ทุกอย่างลงหมดแล้วนะตอนนี้เรียกอาจารย์คนนั้นเข้ามาปรึกษาแล้วก็ลงหมดแล้วก็คือทุกอย่างเหมือนเดิม
อ๋อ เหมือนเดิมก็ใส่ชุดนักศึกษาเหมือนเดิม
ค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็คือว่าจะแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้แต่ให้เหมาะสมเท่านั้น
คือจริงๆก็จังว่าอะไรมันก็แบบไม่เหมาะคือเรารู้อยู่แล้วชุดไหนเหมาะไม่เหมาะ
เขาก็บอก
ควรแต่งแบบไหนถ้าอยากจะใส่ชุดอย่างนั้นใส่ได้แต่ว่าก็ไปใส่ที่อื่น
ใช่
ไปแบบที่นู่นที่นี่ก็ว่ากันไป
ใช่ไปถึง
ต้นมงต้นไม้
ชุดนักศึกษาถ้าไปถึงเจ้าต้นไม้ก็ถอดซะ
เออ
นะฮะจะเอาชุด
นี่เขามีว่าคุณแม่ด้วยอ่ะปวกจิตเนี่ย
อะไรนะ
นี่เห็นไหมเขาบอกว่าฝันร้ายซะนะฝันร้ายซะพวกที่ทำอ่ะโมโหเหวี่ยงเคลี้ยงงา
อ๋อเขาหมายถึงว่าแม่ใช่ไหม่อ๋อเขาบอกว่า
ใช
คุณแม่จิ๋มขาคุณแม่ตีบอลลี่สักทีสิคะเขาบอกกันด้วย
<laughs> ไม่ได้พูด
นะคะ
ไม่มี
เอาข่าวต่อเลยนะคะ
ต่อไปว่าเยอะมากวันนี้ข่าวแซ่บนะเริ่มแรกมาก็แบบว่า
อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่แบบว่าจะต้องรวมข่าวแซ่บไว้ให้ท่านผู้ชมเลย
ถูกต้องแล้วค่ะ
นะคะและข่าวทุกข่าวที่เราพูดไปเขาบอกว่ารู้จริงนะคะเขาบอกเลย
รู้จริงค่ะเพราะเราอ่านมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วเรียบร้อย
ไม่ต้องรู้ก็ได้นะคะค่ะอ่ะข่าวต่อน้องกาย
ต่อไปของน้องกายกายรัชชานนท์
กายวัฒนาพานิช
คุณน้องกายนวพลนะฮะลูกแม่ชาเนี่ยเขาบอกว่าคือแม่ชาห่วงเรื่องที่ว่าน้องกายจะเรียนไม่จบเพราะว่าตอนนี้ต้องแบบว่าอาจจะไม่ต่อสัญญากับช่อง7คือเขาเป็นนักแสดงช่อง7ไง
ใช่ใช่ใช่จริงๆมันมีสัญญาแล้วแต่ที่แม่ชาห่วงเนี่ยก็หมายถึงว่าช่องเจ็ดอาจจะไม่ต่อสัญญาให้ก็ได้ถ้าน้องกายแบบทำตัวไม่ดีประมาณนี้นะแต่ถ้าสมมุติว่าน้องกายเรียนไม่จบ ถ้าน้องกายเรียนไม่จบแม่ชาก็จะไม่ให้น้องกายต่อสัญญาเหมือนกันเขาพูดอย่างนี้
ก็คือเป็นการแบบว่าให้เอาเรียนเป็นหลัก
ใช่ ให้เรียนเอาเป็นหลัก
เรียนเป็น <laughs> ไม่เอา
อ๋อเรียน อ๋อเหรอ
ให้เรียนเป็นหลักดีกว่าคุณแม่โอเค
อ๋อให้เรียนเป็นหลักใช่ไหมคะแล้วทำไมน้อง แม่ชาไม่ห่วงน้องกายบ้างแม่ชาเคยบอกว่ากลัวน้องกายแบบว่าจะไปมีเมียก่อนอะไรแบบเรียนจบอะไรเงี้ยอย่าไปห่วงเมียเลย
ก็ห่วงไง ทำไมอ่ะ
ห่วงน้องกายว่าจะเป็นผู้ชายเต็มหรือเปล่าเท่านั้นเถอะแม่ชาขา
<laughs> เป็น
ฮะ
เป็น
เอาไปถ้าน้องกายเป็นผู้ชายจริงๆอ่ะน้องกายก็ต้องกินกระเทยบ้าง
ทำไม ไม่ทำไมอ่ะคุณแม่
เอ้าผู้ชายเดี๋ยวนี้ใครไม่กินกระเทยก็ตายซะสิ ใช่ไหมคะไม่มีใครปฏิเสธเอาอันนี้คือเรื่องจริงนะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเหมือนเรากิน
ไม่ต้องเลือกอะตรงมาเลยค่ะไม่ต้องเลือกตรงมาได้เลยนะคะ
<laughs> ใช่ไหมเพราะเราเป็นอาหารชูรส
ถูกต้อง
ถูกต้องนะคะ
อาจิโนโมโตะค่ะ
ติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนะคะเจ๊จิ๋ม
อ๋อ191นะคะอย่างเดียวเลยค่ะ
<laughs> โทรอย่างเดียวปุ๊บให้ตำรวจมาจับลากไปเลย
มันนะคะ เอาข่าวต่อไปเลยข่าวการนี้เล็กๆแต่ว่าแซ่บนะเพราะว่าเป็นข่าวระหว่างครอบครัวนะคะเนาะเพราะว่าแม่ชาห่วงแม่ชาเป็นผู้หญิงที่ดีมากนะเขาห่วงลูกนะแต่ตัวเองไม่ห่วงค่ะ
เล็กๆเล็กๆ ถูกต้อง ถูกต้อง
ฮะ
<laughs> แล้วนี่ไงคอนเสิร์ตไงตอนคอนเสิร์ตที่ผ่านมาที่เป็นคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตอะไรกัน
เซเว่นวงเซเว่นแต่ก่อนคุณแม่ชาเขาออกอัลบั้มเป็นเซเว่น7 คนไงแล้วก็
อ๋อ 7 คนแล้วเขาเอาซ่าออกมาคนเดียวเขาไม่เอาแล้วใช่ไหม
แล้วคือ อะไรนะ
7 คนเขาไม่เอาซ่า
ไม่เขามาเป็นคอนเสิร์ตเหมือนคล้ายๆแบบว่าคอนเสิร์ต
อ๋อ
return
return
reunion อะไรอย่างงี้ไง
หมายถึง reunion มาเอา7 คนมารวมกัน
7 คนมารวมใหม่จากคอนเสิร์ตใหม่มารวมตัวกันใหม่
7 คนที่อยู่เมื่อก่อนเนี่ยเอามารวมกันอีกเพราะเดี๋ยวนี้ก็นิยมทำกัน
ถูกถูก ถูกค่ะ
ถูกไหมคะตอนนี้พอจบจากไอ้เซเว่นแล้วใช่ไหมคะเซเว่นอันนี้แล้วเดี๋ยวจะมีวงใหม่ของลูกทุ่ง
อะไรคะอีเลเว่นต่อ
มาเอาไม่ต้องอ่ะ two in one
ทำไมเป็น two in one นะคะ
พี่เป้ากับแม่ผ่อง
งั้น reunion ใหม่
ให้กอดวันที่14นี้เท่านั้น
ทำไมสั่ง24เหรอคะ
ไม่รู้ว่า
คุณแม่ให้คุณอาเขาพา
เหรอคะก็ reunion ไง
อ่าก็ได้คือที่น้องจะพูดว่าคือที่กลับมาเป็นเซเว่นใหม่เนี่ยก็คือว่าวันนั้นน่ะเป็นข่าวแล้วก็มีภาพมีคลิปด้วยนะ
เขา reunion จ้ะ
มีที่ว่าคุณอัมพรไปแสดงความยินดีแล้วก็หอมแก้มกันนิดนึง
แต่เขาบอกว่าถ้าอัมพลอาจจะเขาเชียร์กันให้อัมพลกับมาชานี่กลับมา return มาหากัน
ก็น่ารักอ่ะ
แต่ อะไรนะ
ก็น่ารักดีเขาก็เหมาะกัน
ต้องคิดถึงตอนที่เขาเลิกกันสิมันต้องมีจุดจุดนี้ทำให้เขาเลิกกันเข้าใจไหมคะกับการที่คุณจะกระชากเข้ามารักกันน่ะ
ก็ มันอดีตไปแล้วคุณแม่ ก็มันเป็นอดีตไปแล้ว
ผู้ชายก็มีสมองนะ นะคะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เอาเขาก็อาจจะกลับมารักกันได้ไงมึงคิดอะไรอ่ะ
ไม่ไงน้องก็ดีเลยแหละ
นะคะอย่าพูดเรื่องนี้อีกเลย
อุ้ยคุณแม่นี่แบบข่าวเรานานมากเลยอ่ะสองข่าวเนี่ย
เอ้า
กินเวลาไปเยอะมากเลยจะหมดเบรกหนึ่งแล้วอ่ะ
ยังอีกเยอะไปเดี๋ยวเรายำไม่ให้อีกต้อง 3-4 ข่าวยำได้แป๊บเดียวเองน้องปิ่นน้องอะไรมาเร็วๆเข้า
อ่ะต่อไปนะฮะข่าวนี้คือคุณปิ่นเกตมณี นะฮะเขาบอกว่าจะหวนคืนจอแล้วก็จะแบบว่าหาจะรีบเอาตังค์ไปสร้างบ้านใหม่ไง
เอาตกลงเจไม่ต้องหาเงิน
คุณเจหาด้วย
อ๋อ นึกว่าปิ่นหาคนเดียวไป
ร่วมด้วยช่วยกัน
อ๋อเหรอคะนึกว่าเจตกลงไม่ต้อง
เพราะว่าบ้านเขาบอกว่าเนี่ยจะสร้างบ้านใหม่ราคา50 ล้าน
50 ล้าน
ถูกคุณแม่
จริงๆเหรอ
จริง
ตายเมื่อเช้าก็มีคนออกข่าวอีกคนหนึ่งคู่หนึ่งนะสร้างบ้านราคา100 ล้าน
จริงเหรอคุณแม่ทำไมต้องสร้างอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะ
สร้างให้คนใช้อยู่ตัวเองอยู่ห้องคนใช้100 กว่าล้าน กูก็ไม่รู้จะสร้างกันทำไมนักหนา100 กว่าล้านบ้าบอคอแตก แล้วนี่สร้าง50 ล้านเดี๋ยวนี้บ้านสร้างล้าน2 ล้านไม่มีนะคะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้แพงแม่
แพงอะไรฉันก็ซื้อ3 ล้านกว่าเองของฉันนะบ้าบอคอแตกมันก็อยู่ได้
ก็อยากแบบใหญ่ไงบ้านลูกเขา3 คนแล้วลูกเขาหล่อด้วยแม่นะ
จริงๆเหรอ
น้องแบบ
เนาะ
รีบโตลูกรีบโต
แต่ลูกเขาใฝ่สูงนะลูกก็ไม่ใฝ่ต่ำ นะคะลูกเขามีสมองเหมือนพ่อเขาอะเข้าใจไหม
ก็ไม่เป็นไรต่อให้คนมีสมองกลึบเดียว
จริงเหรอ
จริง
เอาอย่างนี้สิเจเจตลินเนี่ยเขาชอบเล่นสกี
ทำไมอ่ะ
มากที่สุดเลย
ให้น้องไปยืนให้เขามาชนเอาตะกี้มาชน
เอาสกีชนแล้วเดี๋ยวถ้าหล่อนทนได้ก็จะให้
<laughs> จริง
ลูกเขาเป็นผัวหล่อน
จริง
จริงเขาพิสูจน์อย่างนี้มาหลายคนแล้วนะพิสูจน์มาหลายคน
แล้ว สรุปทนได้ไหม
กระเทยตายหมด นะคะหล่อนก็ลองอีกสักคนหนึ่งแต่บอกว่าปิ่นเกตมณีเนี่ยกลับมาเมื่อไหร่ก็ต้องดังเมื่อนั้นเพราะชีเป๊ะมาก
โอ้แต่ก่อนดังมากแต่ก่อนดังมาก
ไม่ต้องเมื่อก่อนนะเพิ่งเมื่อปีที่แล้วหล่อนก็เล่นเรื่องหนึ่งหล่อนก็ยังดังอยู่เลย
อืม
แล้วก็เป๊ะมากนะเป็นผู้หญิงที่มั่นมากเลยให้เล่นอะไรก็ได้หมดเลย
ใช่
มาพร้อมๆกับธัญญา
ธัญญาอ๋อธัญญาเลศคุณธัญญาเลศ
ใช่ก็คือ ประมาณรุ่นเดียวกันเลยนะแต่เผอิญว่าธัญญาเนี่ยก็
รุ่นเดียวกัน
ตอนนี้พระเป๊กบวชอยู่แล้วอย่าไปว่าพระเป๊กเลยนะ
อย่าไปว่า
ไม่เอาไม่ว่าเพราะว่าพระเป๊กกำลังบวชอยู่แต่ไม่รู้เมื่อวานพระเป๊กดูธัญญาปีนผ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้แต่ธัญญาเก่ง
คุณธัญญาเก่งมากน่ารักมากนะคือน้องดูมาตั้งแต่แบบสมัยเป็นอะไรนะกระโปรงบานขาสั้นน่ะแต่ก่อนน่ะใช่
เหรอ ตายฉันยังจำไม่ได้เลยหล่อนจำได้ตอนนี้ธัญญาก็ปีนผ้าแล้วเหมือนหมอเล้งอ่ะเข้าใจไหม
น่ารัก คุณเล้งก็ทะเลน
เหมือนเล้งก็ทะเลนนะก็ปีนผ้าแล้วธัญญาฝึกไว้ทำไมรู้ไหมคะ
อ๋อ ทำไมคะ
ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินปีนผ้าหาเป๊ก วันหลังจะได้จับผิดได้เอาขึงแขวนแล้วก็ปีน
น้องนึกว่าฝึกวิทยายุทธ
เอาจะเรียนอีกอย่างนึงแล้ว
อะไร
นินจา ไว้ปลาดาว
ป้าเดา
ระวังเถอะระวังเถอะระวังเถอะผู้หญิงเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะคะ
โอ้ยไม่ได้นะคุณผู้ชายเดี๋ยวนี้ถ้าทำมาแล้วแบบว่า รู้
เดี๋ยวนี้
สับปะรดนะจ๊ะตาสับปะรด
เรียนหมดแล้วคุณผู้ชายระวังนะคะบอกให้รู้เลยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงไม่ยอม
นะก็ คอยติดตามแล้วกันนะฮะสำหรับผลงานของคุณปิ่น
แต่ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเรื่องอะไร
ยังแต่คือบอกว่าอยากกำลังจะหวนคืนจอ
กำลังจะหวนคืนจอเพราะต้องช่วยผัวหา
คิดว่าน่าจะอยู่กับของ Exact นะ
น่าจะอยู่ตรงนั้นเพราะจะช่วยเจหาเงินทำบ้าน
นะ ถูก
นะคะแล้วแต่เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บสร้างบ้าน50 ล้านเสร็จก็ต้องเดี๋ยวให้เจมาช่วยหา กับปิ่นอีกทีหนึ่งมาช่วยหาเงินแบบส่งลูกเรียนนอก
ถูกต้องค่ะ ลูกก็เอาลูกมาแสดงเนี่ยลูกก็หล่อเลยเนาะ
เดี๋ยวพอส่งลูกเรียนนอกเสร็จก็เอาลูก
พอลูกโตได้ที่
ของเจเนี่ยพอลูกโตก็เอามาช่วยหาเลี้ยงพ่อแม่ใช่ไหมล่ะตอนนี้เดี๋ยวพอพ่อแม่แก่ปุ๊บพ่อแม่ก็นอน
มาเล่นละคร ให้ลูกทำงาน
ไม่อ่ะเหมือนพี่เป้า
<laughs>
เราพูดเล่น
ไม่เขาแกล้ง
เราพูดเล่นเราอันนี้เล่าถึงอนาคต
ไม่ช่างมันคุณแม่เรายังไม่คิด
เหรอคะจะคิดให้เขาโอเคเอาข่าวต่อไปเลย
ต่อไปนะคะสุดท้ายช่วงเบรกนี้แล้วกันนะคือข่าวด้วยคุณปีเตอร์คอปไดลาดอล
ยิ่งพูดยิ่งไกลคุกไปทุกที จ้ะ แซ่บมากเมื่
ทำไมคุณแม่รู้ว่าแซม
อไม่กี่วันเนี้ยก็ได้ดูข่าวที่เขาออกมานั่งคู่กันแล้วก็มานั่งคุยกันในเรื่อง
พูดแล้วก็ไปหน้าไป ลูกแต่ลูก
ข่าวของพี่ต่อยนะที่ทูไนท์โชว์นะ
ทูไนโชว์
ใช่ก็ออกมาเขาสวีทกันมากเลยอ่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมากแต่ถ้าฉันรู้ว่าพลอยใช้วิธีนี้แล้วได้เตอร์นะไม่ถึงพลอยหรอก
คุณแม่
จริงๆฉันจะแกล้งขึ้นเครื่องไทยอินเตอร์เหมือนกัน จริงด้วยแล้วก็ตกเหมือนที่เครื่องบินตกนี่แหละ
นี่ไงล่าสุด
แต่ขอให้เตอร์ตกด้วย
ทำไมอ่ะคุณเตอร์
ถีบสจวตลงแล้วเอาเตอร์มานะคะแต่เตอร์บอกให้รู้เตอร์น่ารักอ่ะ
คุณปีเตอร์น่ารักมาก
เตอร์ยอมเมียหมดเลยเตอร์ยอมเมียแบบยอมมากเลยอ่ะเขาบอกแล้วตอนนี้นะแบบมีข่าวออกมาด้วยนะคะว่าคุณเตอร์เนี่ยแพ้ท้องแทนพลอยแพ้ท้องแทนเมีย
เพราะเขารัก เขาบอกว่าคือถ้าเป็นสามีแพทองแสดงว่าเป็นคนที่แบบรักเมียมากหรือเปล่า
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเลยค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าสามีแพ้ท้องแทนเมียและสามีรักเมียนะคะแน่จริงอย่าทิ้งเมียสิกูเห็นหลายคู่แล้ว นะคะแพ้ท้องแทนนี่แหละเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
ก็เมียนั่งกินมะม่วงอยู่ตรงนั้นไอ้ผัวก็ทนไม่ได้ไง
ทำไม
ก็ต้องกินด้วยไงถูกต้อง
กินด้วย ก็กินก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ
อ่ะนี่ทำไมจะไม่เป็นล่ะนึกว่าเธอบอกว่าคนแพ้ท้องแทนเมียและรักเมียถูกไหม
ทำไมอ่ะ ได้
กี่คู่แล้วที่เขาทิ้งกัน กี่คู่แล้ว
ไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกับแปรทองเขาอาจจะมีเรื่องราวนู่นนี่นั่น
แต่พี่กำลังจะบอกว่าปีเตอร์กับพลอยเนี่ยเขาเป็นคู่ที่จุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กกันน่ารักมากจริงๆด้วยเลยนะแล้วตอนนี้พลอยตอนนี้อายุก็น้อยกว่าปีเตอร์แค่9 ปี
โอ้ก็เก้าแค่เหรอคุณไม่ใช่คำว่าแค่
นะคะ แค่ 9 ปีของฉันตั้ง21 ปี แค่9 ปีเท่านั้นแค่9 ปีเท่านั้น
ไม่แต่เขาน่ารักมากคือจะแบบว่าคือคุณปีเตอร์ไม่ค่อยมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสาวๆคือไม่ค่อยเปิดตัวเลยจนมาแบบมันนี่
ปีเตอร์ไม่มีข่าว
คือเขามีแต่ว่า
หล่อนไปฝังอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่คุณแม่คือน้องเขาไม่ค่อยมีข่าวแบบว่าเปิดตัว
เขาไม่ค่อยมีข่าวกับผู้หญิงไทยแต่เขามีทั่วโลก คนนู้นมั่งคนนี้มั่งปีเตอร์ส่วนมากกินฝรั่ง
คือเขาไม่ได้มาเปิดตัวอะไรขนาดนี้ไง
ทำไมจะไม่เปิดกูเห็นทุกข่าวแหละ ทุกข่าวเลย ได้ยินทุกข่าวเลย
คุณแม่น้องก็พยายามปกป้อง
ไม่ต้องปกป้องไม่ต้องปกป้องฉันพูดความจริงท่านผู้ชมค่ะฉันพูดความจริงนะคะไม่ต้องปกป้องเลยปีเตอร์เนี่ยข่าวล่าสุดเลยเมียเบลเยียมบอกมาสิ
คนของน้อง ไม่
อ่ะทำไมอ่ะเอาจริงๆก่อนไม่ได้น้องพลอยเขาก็บอกว่าเขากินกับฝรั่งมาเขาก็พูดออกมาชัดเจน
ก็เขาเป็นฝรั่งอ่ะ
เอาเขาแล้วมาเอาไทยทำไมอ่ะ
ก็เขาชอบคุณแม่
เอาก็จบข่าวตรงนี้แหละก็ได้น้องพลอยก็จบแล้วปีเตอร์บอกว่าปีเตอร์ตรง
เราก็ยินดีเขาไงน้องแบบรู้สึกซาบ่ซึ้งทำไม
ไม ยินดีกูอิจฉาไม่ยินดีไม่ยินดียินดีทำไม จะไปยินดีเขาทำไมบ้าบอคอแตก
เอ้ยคุณแม่ขึ้นเป็นพิเศษอ่ะ
เอาทำไมเราก็ ไม่อยากพูดอ่ะ
พักไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ ให้คุณแม่ไปดื่มน้ำใจเย็นๆสักครู่หนึ่งนะฮะ
ทำไมต้องมาเกี่ยวกับฉันดื่มน้ำ ฉีดเอาก็หายแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณแม่กลับมาพบกับรายการตัวแม่แฉบันเทิงช่วงหน้าค่ะ
ตัวแม่ แฉบันเทิงค่ะ นะคะแป๊บเดียว
ตัวแม่แฉบันเทิง